เวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง
ลำตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอคือเช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าครับไม่รู้จะทำอย่างไร
อยากมีเธอเคียงข้างกายเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดแค่ใครก็เธอผู้เดียวที่ใจฉันได้ไว้ใจแต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย จะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ
ยกมาหนึ่งนิ้ว เยี่ยม
ทำไมต้องนิ้วเดียวด้วยอ่ะ
อย่าถามความหมายมันไม่มี
ท่าใหม่เหรอ เออโอเค
ยกนิ้วเดียวเนี่ย จะหาอีกนิ้วหนึ่งเป็นคู่ครองใช่ไหม
ไอ้ยาเอะอะเข้าเรื่องนี้ตลอดนะฮะ
ก็ ก็หามาทั้งชีวิตแล้วมันไม่มีสักทีไง
เดี๋ยวก็จะมีแล้วนายเอ้ย
ขอให้สมพรปาก
ไอ้ยา
ได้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 
มันจังหวะดิวดิวพี่ว่าพี่ว่าส่งเราไปร้องเพลงนี้ให้น้องเขาฟังโอเคนะดีเหมือนกัน
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
หรือหรือมันยาวไป
เขินใช่ไหมล่ะเขินใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ใช่จริงๆไงมันไม่ใช่จริงๆอุ้ยให้แอม
ให้แอม
ให้แอมขอโทษนะครับผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมสู้รบปรบมือกับสองคนนี้อยู่ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ให้แอม
มาเชิญให้แอมเลยครับผม
ขอบคุณมากครับ
ให้แอมด้วยให้แอมด้วย
แอมต้องกินเปปทีนเยอะๆนะแอม
ให้แอม
นะจะได้
จะได้ฉลาดขึ้น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอพี่เขาคุยกันนิดนึงก่อน
อ่าครับครับครับตกลงกันก่อนนะตกลงกันก่อน
รอพี่เขาคุยกันให้เสร็จ
นะครับ
อันนี้ฝากให้พี่รุธใช่ไหมครับโอเคครับ
ฝากให้พี่รุธ
ขอบคุณมากเลยครับ
พี่ฝากให้พี่รุธนะครับ
อันนี้เป็นอะไรฮะก๋วยเตี๋ยวหมู
อันนี้ฝากให้ฝากให้แอมนะครับขอบคุณมากครับ
อาจจะ
แล้วของผม
ไปได้ได้ไปแล้วไง
อะไร
จะเอาอะไรอีก
ขอบคุณครับ
ให้แอมอีก
ขอบคุณมากครับ
ฝากให้แอมฝากให้แอมใช่ไหมครับ
ให้ให้พี่ได้เปล่าวะ
ถูกแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ย
แล้ว ไม่เอาก็ได้
ไปครับดิวครับสนองนี้มาหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรร้องเพลงต่อไหม
ร้องเพลงต่อดีกว่าพูดถึงตอนนี้นะครับต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยนะฮะ
ครับผม อ่ะเดี๋ยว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 รอก่อนรอรอก่อนรอก่อนรอก่อน
โอเคโอเค
ให้แอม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 
ให้แอมครับ
อ่ะนะครับใครจะมีของให้แอมอีกนะฮะหยิบมันเลยครับนะฮะเดี๋ยวจะรับแทนให้หมดเลย
ขอบคุณมากครับ น่ารักน่ากินนะครับ
ให้แอมให้แอม
เฮ้ยอะไรอะ
สตรอเบอรี่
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 เชื่อว่าคนแรกที่จะไปเฉาะสตรอเบอรี่คือพี่ดิว
นะครับเฉาะเลยเหรอทำไมต้อง
พี่
เขาใช้ว่าเฉาะเพราะเอาฟันหน้า
เรียกว่าเฉาะด้วยอ่ะ
ลูกมัน
ลง
ลูก ลูกเล็กแค่นั้น
มีมีได้ไงได้ไงได้ไงดิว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 
น้องแอมอ่ะดีดีดีเชิญเชิญเชิญโอเคโอเค
เอา เขาไม่ได้ให้นายเลยอ่ะดิวเอ้ยนะดิวเอ้ย
ได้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  ไม่เป็นไรหรอกเราไปซื้อเองก็ได้ เราไม่รู้การอะไรของใครนิดเดียวเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ย อะไรนะ
ขอบคุณมากครับ
จริงๆนั่นน่ะให้ไปแล้วเราควรจะพอชีวิตหนึ่งเนี่ยเออเราควรจะพอได้แล้ว
เขาให้ไปแล้วไง เออพอได้แล้ว นะครับอ้ามาพูดถึงเรื่องของอันนี้ดีกว่า
มา
ครับผม
เรื่องสำคัญที่ต้องบอกว่าทุกคนเขาเป็นกันอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ
ว่า เป็นอะไรครับ
อากาศบ้านเราเนี่ยนะฮะเขาบอกว่านี่คือฤดูอะไรครับ
ครับผม ขอบคุณนะ
ฤดูหนาว
มีของดิวแล้ว
มีแล้วพี่ดิวมีแล้ว
โอ้ ย
เย้
อ่ะเข้าเรื่องต่อ
เราจะดีใจกันขนาดนี้ทำไม
เอาเข้าเรื่องต่อดีกว่าเข้าเรื่องต่อนะครับเบรกก่อนนะครับใครจะให้ของนะครับเบรกก่อนนะนะอย่าเพิ่งแทรกนะโอเคนะครับเอาต่อกันดีกว่านะครับเราบอกว่าตอนนี้คือฤดูหนาว
ครับ ครับผมพี่แล้วหนาวผม
อ่ะฮะ
หนาวไหม
หนาวไหม
ใครรู้สึกว่าหนาวยกมือขึ้นครับ
ตรงนี้หนาว
ตอนนี้หนาวเลยเหรอ
เอาง่ายๆนะแค่สัมผัสคำว่าเย็นยังยากเลยอะ ตอนนี้เนี่ย จริงๆแล้วก็ตอนนี้นะอยากอยากเราผมมีความฝัน
มีความฝันว่า
อยากอยากจะไปแบบว่ามีคอนเสิร์ตแบบกลางยอดเขานะ Winter Love Song นะเอออยากมีมาก
มันมันมันเคยมีนะไอ้ Winter Love Song เนี่ย
เราไม่ได้ไปไง
พี่ไปพี่ไปสมัยหนุ่มๆ
อ๋อละละละ สมัยหนุ่ม
สมัยหนุ่มๆแล้วตอนนี้พี่แก่แล้วงี้
ใช่ใช่ เน้นทำไมล่ะ
ๆเดี๋ยวก่อนให้มันสังเกตมองเลยเถิดขึ้นไปนิดหนึ่ง
นะฮะ
อย่าหลบเซ
จริงๆมันมีรอยแผลอยู่ตรงนี้นะครับสมัยเล่าให้ฟังก็ได้ว่ามันเกิดมาได้อย่างไรนะครับ
อ๋อ โอ้เดี๋ยวไม่เอาไฟเดี๋ยวยาว
ไม่ไม่ยาวไม่ยาวไม่ยาว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะไม่อยากฟังใช่ไหมงั้นผ่านไป
เออเข้าเพลงเลยดีกว่าเข้าเพลง
เอาเข้าเพลงดีกว่านะครับพูดถึงเรื่องของ